แล้วเอาเชือกออกไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรามาที่สอบปากคำหมดแล้วเดี๋ยวเรายกกันอีก ถุงพร้อมแล้วนั่งหน่อยนะฮะน้องๆสื่อมวลชนที่เสิร์ฟเสร็จแล้วเดี๋ยวท่านรองผบ.จะ ขออนุญาตฟังบีฟแล้วรอท่านสัมภาษณ์ ครับถ้ารีเสิร์ชเสร็จขออนุญาตน้องๆแป๊บหนึ่งนะฮะท่านรองผบ.ฟังบรรยายบรีฟนิดหนึ่งเดี๋ยวท่านจะดำเนินการต่อนะครับ
โอเคมาให้สัมภาษณ์ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวขึ้นข้างบน
ดีครับนายครับ
เดี๋ยวส่งไปเสร็จนะโอเคนะเดี๋ยวขึ้นข้างบนนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือขึ้นไปคุยกับเขาแล้วก็
เห็นน้องๆ
ไล่
น่าจะ
ท่าทาง
เดี๋ยวส่วนนี้ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบอยู่แล้วแหละครับนะคือวันนี้ในส่วนกำนันนกเนี่ยก็ต้องขยายวงไปอีกนะครับว่าเครือข่ายนั้นมีใครบ้างนะครับนะคือจะไม่หยุดอยู่แค่นี้เมื่อกี้ก็สั่งที่ประชุมแล้วนะครับว่ากำนันนกเนี่ยเครือข่ายนั้นมีใครบ้างก็ต้องไล่ดำเนินคดีให้หมดนะครับนะรวมถึงการเข้าตรวจค้นจุดต่างๆนะครับนะเรื่องการทำธุรกิจถูกกฎหมายหรือเปล่าผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เราไล่ตัวหลักก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องปืนก็ต้องไล่ไปให้สุดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องทำนะครับนะเพื่อไม่ให้เกิดเยี่ยงอย่างแบบนี้อีกนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็รวดเร็วนะครับนะวันนี้ก็ได้ขออนุมัติหมายจับศาลอนุมัติหมายจับทั้งหมดมา6คนนะครับนะก็มีสารวัตร1รองสารวัตร15นะครับนะเพราะฉะนั้นในความผิดเนี่ยก็มีตั้งแต่3ข้อหานะครับนะก็ผมไล่เรียงก็คือตั้งแต่เรื่อง ตามมาตรา157นะฮะการเป็นเจ้าพนักงานละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยทุจริตนะครับอันนี้โทษร้ายแรงนะครับจำคุกสูงสุดเนี่ย10 ปีนะครับนะเพราะนั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือมาตรา184แล้วก็มาตรา189นะฮะ184ก็คือ การช่วยเหลือไม่ให้ คนร้ายเนี่ยต้องรับโทษนะครับ รวมถึงการ มาตรา189คือการซ่อนเร้นพยานหลักฐานต่างๆการช่วยเหลือไม่ให้ต้องรับโทษต่างๆแล้วก็การ ช่วยเหลือซ่อนเร้นพยานหลักฐาน นะครับก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์นะตัวปืนนะครับนะเพราะฉะนั้นความผิดทุกข้อหานะได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วขณะนี้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็อยู่ภายใต้การกำกับของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับนะเพราะฉะนั้น
เจ้าตัวเขาให้การรับสารภาพไหมคะ
รับสารภาพนะครับนะก็รับสารภาพเพียงบางส่วนนะครับ นะ คืออย่างนี้ผมต้องเรียกว่า รับสารภาพเพียงบางส่วนนะครับนะ แต่ทีนี้ต้องเรียกว่ารับหรือไม่รับนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับนะวันนี้การที่ศาลอนุมัติหมายจับเนี่ย ศาลเชื่อในพยานหลักฐานนะครับนะแล้วก็อีกอย่างคือ พฤติการต่างๆนะครับก็เริ่มตั้งแต่พฤติการในการ ไปเอาปืนจากมือของนายหน่องนะครับออกจากมือหน่องแล้วเอาไป แล้วเอาไปซ่อนนะครับก็เป็นการช่วยเหลือตัวผู้ต้องหานะครับเป็นการพาตัวไอ้หน่องพากำนันหนีนะครับนะเหล่านี้เนี่ยก็เป็นพฤติการที่ต้องเรียกว่า ชัดเจนในเรื่องของการกระทำความผิดนะครับในเรื่องของการละเว้นหรือเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะครับมันก็แย่กันทั้ง20กว่าคนนะครับนะก็เรียกว่ามันก็แย่พอกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย มีพยานหลักฐานส่วนไหนก็จะออกหมายจับไปก่อนนะฮะวันนี้ชัดเจนใน6คนก็จะออกหมายจับไปก่อนนะครับก็ในเรื่องนี้ก็เป็นความย่ำแย่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องเรียนนิดนึงว่า ในการก่อเหตุทั้งหมดนะครับนะ ก็เหมือนที่เรียนว่าถ้าไม่มีตำรวจเนี่ยช่วยเหลือ การทำลายสถานที่เกิดเหตุการเก็บวัตถุพยานนะครับหรือการถอดเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเอาไปทิ้งน้ำเอาปืนไปซ่อนนะทำไม่ได้หรอกนะคนอย่างกำนันนกเนี่ยซึ่งไม่ได้จบอะไรมาเลยนะครับไม่มีความรู้จะทำขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการ ไปช่วยเหลือกำนันนกหลบหนีการไปเป็นบอดี้การ์ดนะรวมถึง รองสารวัตรจราจรเมืองนครปฐมนะครับนะที่ไปซื้อปืนมาให้กำนันนกกำนันนกก็เอาไปให้ นายหน่องใช้นะครับนะชื่อก็ไม่ได้โอนนะครับแล้วหนำซ้ำตัวยังก็ยัง เอารถของกำนันนกไปซ่อนไว้ ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง คืออย่างนี้ผมก็ต้องเรียนนี้ว่าท่านผบ.ตร.รวมถึงผมนะฮะรวมถึงผู้บัญชาทุกระดับนะครับวันนี้ในส่วนนี้ก็ต้องเรียนว่า ตำรวจเรามีทั้ง 200,000 กว่านะครับแน่นอนต้องมีตำรวจที่ดีมากกว่าไม่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจไม่ดีเนี่ยเราต้องไม่ช่วยเหลือเราต้องไม่เลี้ยงไว้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจที่ไม่ดีที่โดยเฉพาะมีพฤติการที่ย่ำแย่แบบนี้นะครับนะวันนี้ก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาดในการขอมัดต่อศาลออกหมายจับใส่กุญแจมือ ปฏิบัติเหมือนเช่น ผู้ต้องหารายทั่วไปนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียนแล้วก็ฝากในการกำชับกำชาผู้ใต้บัญชาเนี่ยวันนี้ผมก็ต้อง ทุกระดับเนี่ยผู้กำชาทุกระดับก็ต้องไปกำชับลูกน้องตัวเองว่าจะต้องไม่เดินตามหลัง นักการเมืองที่หรือ ผู้มีอิทธิพลแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นในทุกพื้นที่เนี่ยนะครับผมก็เรียนว่าผู้มีอิทธิพลจะเกิดไม่ได้นะถ้าตำรวจเนี่ยไม่ไปให้ความร่วมมือหรือไม่รู้เห็นเป็นใจนะครับนะเพราะฉะนั้น การรวมถึงนายตำรวจรุ่นน้องต่างๆที่เป็นผู้กำกับนะครับจบจากโรงเรียนร้อยมาเนี่ยเขา ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชามาก็ให้มาดูแลประชาชนนะแต่ไม่ใช่ให้มาดูแล ผู้มีอิทธิพลแบบนี้นะครับนะซึ่งไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้อง ในส่วนการดำเนินการจากนี้นะครับนะก็ต้องกำชับกำชาผู้ใต้กำชานะทั้งผู้การผู้กำกับนะก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของ รองสารวัตรจราจรนะครับก็ยังขับรถให้กับผู้การเองนะครับก็ผมนี่จะบอกว่า ในเรื่องนี้นะครับความย่ำแย่เนี่ยนะครับ ไอ้25 คน26 คนเนี่ยมันก็แย่มากอยู่แล้วนะครับแต่ผู้การผู้กำกับเนี่ยก็ยิ่งแย่หนักเข้าไปอีกนะครับนะถ้าผู้การผู้กำกับเข้มแข็งเรื่องนี้มันก็ไม่เกิดนะครับถามว่าเราอยู่ในพื้นที่เนี่ยจะปล่อยให้ คนแบบนี้เนี่ยนะครับ ไปไหนมาไหนพกปืนได้ตามอำเภอใจได้ยังไงนะครับนะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับนะแล้วก็ในส่วนที่เหลือนะครับก็เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะก็จะไล่ให้หมดนะครับนะก็คิดว่าน่าใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์นะครับนะแต่ว่าคดีนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ
มีตำรวจอยากพูดอะไรไหมคะ มีใครอยากพูดอะไรไหมคะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ อยากชี้แจงหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรไหมคะ หรืออยากฝากอะไรถึงสารวัตรศิวกรไหมคะ พี่พูดอะไรหน่อยไหมคะพี่ อยากขอโทษสังคมไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ